โนเอาเพลงมาให้ถวายหลวงพ่อ
เออเนี่ยคณะกรรมการ กำลังปัก
อย่างเที่ยงแท้แน่แนว
นี่เพราะเป็นกล้วยปลูกเสก
เอาเพลงมาให้หลวงพ่อชมนี่ก็สม
ผมบอกแล้วว่า เชิญท่านสร้าง
นี่เป็นเพลง
ราคา
ทาน
โคราชนะครับ
แล้วก็ให้
บารมี
ของคน
ผู้ใหญ่
คนดีแน่
โคราช
อัครประวินนะ
ช่วยเผื่อ
มาทำ
จง
แผ่
พิธี
ลุล่วงอย่า
บำรุงวัด
แก้บนให้กับ
ข้างคา
ศาสนา
หลวงพ่อเดิมนะครับผม
เจริญรอยคล้อยตามพระสัมมา ท่านกลับว่าทำบุญและ
ว่าผู้ใหญ่ครับปวินาเลเนอมาแก้บนเลวจะให้ลูกหลาน
การทำบุญจะช่วยเรื่องความทุกข์
และนาหลวงปู่เดิมเอ
หาความสุขอนาคตในต่อไป
ใช่
การ
ใช่
ย
ทำบุญ
ใช่
นี่ข้าง
ทำทาน
ตาเลย
ใจจะได้สุขสันต์ส
วันนี้ท่านได้หาเพลงมาให้
พูดถึงเรื่องการทำบุญนั้น
เลเนอหลวงพ่อเอ๋ยไม่ว่า
ของน้ำฝนคนโคราชนะครับ
จะได้ทรัพย์มากมายใน
ข้ารับไปเลเนอว่าข้าเ
รับทำพิธี
ร่ำรวยสวย
ล
แก้บนต่างๆนะครับ
พระชาติก่อนเคย
ราคาเป็น
ไม่หาเทหาถ่ายน้ำไม่
มีจิตใจเลื่อมใส สร้างกุศลผล
หาถ่ายพอแต่ท่านได้เป็นเนยผู้ใหญ่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาลือตื่นสักสี่ที่ห้าทีคนมาด้วยก็สามทีหมอเพลงก็หนึ่งทีอาศัยดวงท่าน
นั้นจะช่วยให้บุญ บรรเทาทุกข์สุขใจในโลกนี้ และยังมีสุขใจในโลกหน้า บุญเล็งเห็นเป็นหนึ่ง
อาศัยบารมีผู้ใหญ่
เอออาศัย
ที่พึ่ง
นี่เนี่ย
บารมี
ทาน
ไม่ว่าหาเมื่อนะ
มีศรัทธาก้าวน้อมด้วยใจจริง
อา เธอได้มัวได้เมาได้โชคให้ได้มันตลอดเงินสิบสองล้านสิบแปดล้านงวดนี้
ถ้าวัดหนองโพคือสวรรค์สำหรับ วัดหนองโพ ยุควัดบาง วัดเป็นต้นแบบแห่งทานควร
ให้ท่านนั้นได้มา
วัดหนองโพคือแดนสวรรค์เมืองคน
ให้ดีนอนดีนั่งให้ดีหลังนะ
วัดคือเสือรวมใจไทยทั้งชาติ
นอดีนาหลวงปู่เดิมเอ้ยวันที่หนึ่งมีนานี่ก็ให้ท่าน
วัดคือ ป่าประกาศ วัดคือแดนแม่ตาแม่
ผู้ใหญ่มีโชคด
วัดคือีแดนอดุลเจริญใจ
เนอซื้อหรือยังนะครับ
วัดคือ ศิลปะการศึกษา วัดคือสัพพวิชา
โอ้ เออ
วัดคือศิลปะ
เออ
วัดหนองโพมีผ้าพระแม่
เอ
ประเสริฐ ที่ ทองคูณ
ใช่ใช่
จัดจำหน่าย
ต้องพูดมาแล้วแล้วเนอมาเลยงาผู้ใหญ่อัครประวินได้หาเพลง
มาซื้อได้ทุกท่าน สิ่งประเสริฐแก่องค์ทรงแม่ มาอยู่ทางนี้พร้อมหนีประสบผลสำเร็จ
ดอกนาหลวงพ่อเดิมเอ่
ชยะเท
ทำบุญ
ชะเ
ทำน้อย
ย
อ
มาเล่นนา
เป็นมงคลชูโชติประเสริฐศรี
ญาติพี่น้องทุกคนที่มา
ใครถวายจีวร
ก็ใจดีให้ท่านสุขี
เอาเงินใส่ตู้แล้วยกจีวรแล้ว
ทั้งเช้าเย็นให้ได้ประสบพบแต่ลาภไม่มารับมานี
เอออยู่ไกลกันหน่อย่ อ่าเรายกยกจีวรขึ้น
ให้ได้โชคได้มันจะเอาพันให้ได้หมื่นให้สุขสันทุกวันคืนเจ็บใครอย่าได้มี
นะ เออเอาเงินใส่ แล้วไหว้ตามนะ จะไปถวายพระก็ได้
ใครอย่าได้มีความดีที่ได้มาแต่ไม่พูดได้มือนา
พระนั่งอยู่เหมือนกัน เอาผ้าไตรไปถวายพระก็ดี
ได้ มาประกาศดีกินดองมีของ
ถือว่าเราได้บวชนาคแทนตน แล้วบวชคนแทนตน
ให้กินดาบนเอาไว้ท่านก็มาหาให้อยู่ดีกินดี
จะถวายสังฆทานก็ได้ หรือจะทอดพระป่าให้ทาน
ไม่ว่าแต่ปีไหน
พระป่าหลวงพ่อโล
พอได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่แล้วก็ให้ร่ำรวยหลายเมื่อปีนี้ให้ได้เงินฝาก
ก็ยังดี ปฏิทินของวัดยังอยู่นะ
ธนาคารสิบล้านทุกปี มือพออยู่นะผู้ใหญ่
ว่ายิบนวมและเนื้อท่าเน่าคืออย่างเขา ตักเขา
ชัยยาชัยชัยยาชัยชัยยาชัยชัย
นี่ว่าใส่ ทนาน ป้าลุงมาทั้งหลายสุขสบายทั้งลูกทั้งหลานที่นี่ผู้ใหญ่ อัครประวินจะนึกท่าไหนก็ให้สมใจอย่างถนัด
ชื่อเหมือนพระเอกหนังเนาะ
อย่ามีขาดมีของเขาของให้มีขายอยู่ตลอดปลอดภัยเงินคำยามีขาดคำยามีขาดมีสะอาดมีขาวคืออย่างเขาเกี่ยวเขา มีเขียว ทั้งผู้พี่ผู้น้องให้ได้ปกครอง ท่านผู้น้อยให้บุญประเสริฐเลิศลอยจนมีตำแหน่งเป็นผู้นำ ออกจากบ้านผ่านตำบลให้มีแต่คน ไปไถ่ไปถามคนแก่คนเฒ่าให้เขานับถือตลอดไป เที่ยว
คนแก่คนเฒ่าให้เขานับถือ และเนอตลอดดอกนาหลวงพ่อเดิมนา
จะจิชะเจชะเอ
ไปเที่ยว จะอยู่ที่ไหนให้หลวงพ่อตามไป แลเลี้ยวไม่ใช่ว่าไปไทยนี่ละเนอไปทน บนเอาไว้ได้มาจองก็รับห้องรับแผ่วพอได้เป็นผู้ใหญ่แล้วให้เจ้าภาพมารับพร ภาพรับพรคำอวยพรของฉันไม่ใช่ว่ารับฟันนะ รับมาเพื่อ ให้ผู้ใหญ่มีโชคมีลาภทั้งป้าทั้งลุงมีทางมุ่งทางหมายให้มีโชคมีชัยทั้งลูกทั้งเมียทั้งพ่อทั้งแม่ มีเมียยังน่ะ เอาไม่ได้ถาม
ที่เหลือนี้
อ๋อไม่มีคนเดียวใช่ไหมคะ มาแก้บนปีนี้ให้โชคดี ทุกปีแน่จะเลือกตั้งสมัยไหน สมัยไหนก็ให้
ครับ
อัครประวินได้เป็นที่หนึ่ง
เป็นแม่
ทุกๆปี
แม่เพลงโคราชนะครับ ชื่อว่าน้ำฝนคนโคราช
เนอ นั่นน่ะดิอีกลูกนึงไม่รวยนี่รวยลูกเดียวเนี่ย
รับ
ให้รวยลูกเดียว ถ้าเกิดแกมีสองลูกล่ะ
รับจัดงานทำพิธีแก้บนให้กับเจ้าภาพนะครับ
ครับพอสิ้นเสียงเพลงโคราชกล่าวคำอวยพรนะครับเพลงโคราชแก่บุญของท่านผู้ใหญ่อัครประวินนะครับ
ผมขอ ขอฝากคำอวยพร อีก สักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อขอยุติการ
ภูทนัน จิโรจน์นะครับที่เคยได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้
ถ่ายทอด
นะครับก็ขอให้หลวงปู่รับรู้รับเห็นว่าวันนี้ท่านเจ้าภาพได้มาแก้บนแล้วอย่าให้ลูกหลานได้ติดค้างแรงสินบนโปรดปรานประทานพร ครอบครัวของท่านผู้ใหญ่นะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับถ้าเกิดสมัยหน้าอยากได้กำนันก็ขอให้ได้สมดังสมปรารถนาด้วยครับเด้อ
สาธุสวัสดีนะครับท่านครับ
สาธุ ต่อเจ้าภาพคิวต่อไป